ที่วัดศรีธรรมาราม พระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร พระครูอนุรักษ์วรดิต เจ้าคณะอำเภอเมืองยโสธร เจ้าอาวาสวัดสิงห์ทา ประธานฝ่ายสงฆ์ และกะมีนายชรินทร์ ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ และก็ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ 29 เมษายน 2567 โดยมีนายชาญชัย สอนศรีวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ภาครัฐ ภาคเอกชน และกับประชาชนเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง จากนั้นก็ได้ร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล และก็กล่าวถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และก็สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร